สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง สรุปข่าวประจำวัน 22 เลขรัฐประหาร ลัคกี้นัมเบอร์ประยุทธ์รบทักษิณไม่สิ้นสุด นับจากนี้จะเข้าโหมดการเลือกตั้งอย่างเต็มรูปแบบ ภายหลังการเปิดรับสมัครสสแบ่งเขตปาร์ตี้ลิสต์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีผ่านพ้นไปแล้วส่วนสถานการณ์ทางการเมืองหลังเลือกตั้งใหญ่ 14 พฤษภาคม 2566 น่าจับตายิ่งนัก สร้างเสียงฮือฮาไม่น้อย หลังพรรครวมไทยสร้างชาติโดย นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคจับสลากสสบัญชีรายชื่อได้เลขเบิ้ลหมายเลข 22 ในวันการเปิดรับสมัครสสบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแคนดิเดตนายกรวมไทยสร้างชาติก็แฮปปี้ไม่น้อย แม้ในวันนั้นจะโดนแซนชนิกาวงนภาจันทร์หลานสาวยิ่งลักษณ์ทักษิณชินวัตรตะโกนแทรกขึ้นมาในระหว่างให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวด้วยประโยคที่ว่าได้เลข 22 ตรงกับวันยึดอำนาจรัฐบาลยิ่งลักษณ์แต่พลเอกประยุทธ์ก็ไม่มีทีท่ายี่ระหรือเก็บมาเป็นอารมณ์แต่อย่างไร ทั้งนี้หากย้อนดูเหตุผลการโค่นล้มอำนาจรัฐบาลยิ่งลักษณ์เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 ของคณะรัฐประหารที่ได้แจกแจงประชาชนไว้ถึง 10 ข้อ แต่ก็อยู่ใน 3 เงื่อนไขที่ใช้ยึดอำนาจทุกยุคทุกสมัย 1. มีการกระทำความผิดละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์ 2. รัฐบาลบริหารงานล้มเหลวมีการทุจริตคอร์รัปชันเป็นวงกว้าง และ 3. ประชาชนมีความขัดแย้งรุนแรง สำหรับสถานการณ์ปัจจุบันที่กำลังโฟกัสไปที่การเลือกตั้งใหญ่ 14 พฤษภาคม ทุกพรรคการเมืองกำลังเร่งเครื่องเปิดเวทีปราศัยหาเสียงทั่วประเทศพร้อมเสนอนโยบายใหม่ๆจูงใจประชาชนเข้าคูหากาเบอร์ผู้สมัครทั้งคนและพรรค หวังชนะการเลือกตั้งได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลบริหารประเทศต่อไป แต่ก่อนจะถึงเวลานั้นหันมาเช็คสถานการณ์ในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมาซึ่งมีเหตุการณ์ที่น่าสนใจและเชื่อว่าจะส่งผลต่อการเมืองไทยในอนาคตข้างหน้านี้ไม่มากก็น้อยทั้งการเคลื่อนไหวรณรงค์ยกเลิกมาตรา 112 กรณีของตะวันแบม ทานตะวันตัวตุลานนท์ อรวรรณภู่พงษ์สองนักกิจกรรมอิสระหลังหยุดอดอาหารประท้วงหันมาเดินสายทวงถามจุดยืนจากพรรคการเมืองต่างๆ ต่อกรณียกเลิกมาตรา 112 ล่าสุดบุกเข้าไปเวทีหาเสียงพรรคพลังประชารัฐใต้สะพานพระราม 8 เขตบางพลัด จนเกิดเหตุกระทบกระทั่งเพื่อทวงถามกรณีการจับกุมบุคคล พ่นกำแพงวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้ว เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา สำหรับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเย็นวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมา หลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุม นายสุทวีสร้อยคำหรือบังเอิญอายุ 24 ปีชาวจังหวัดขอนแก่นกำลังพ่นสีสเปรย์สีดำใส่รั้วกำแพงวัดพระแก้ว ข้อความ 112 และตัวอักษร A หน่วยงานความมั่นคงอธิบายว่าเป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์ถึงการยกเลิกมาตรา 112 ส่วนตัวอักษร A ในวงกลมเป็นเครื่องหมายอนาธิปไตยสากลหรือลัทธิอนาธิปไตย ในเชิงรัฐศาสตร์หมายถึงความไร้กฎหมายปกครองไร้ระบบการปกครองการปกครองที่มีประมุขและอำนาจลดหลั่นลงมาเป็นภัยต่อสังคมรวมทั้งสังคมไม่จำเป็นต้องมีรัฐบาลหรือผู้นำการปกครอง มีการดูแลรักษาความปลอดภัยพื้นที่พระบรมมหาราชวังอยู่แล้วทั้งภายในภายนอกจากนี้คงต้องระมัดระวังมากขึ้น โดยเฉพาะการฉีดพ่นสีสเปรย์แล้วนำไปขยายผลในโซเชียลมีเดีย ส่วนเรื่องลัทธิอนาธิปไตยไม่ใช่เรื่องใหม่เพราะหน่วยงานความมั่นคงได้ติดตามเรื่องนี้มานานแล้วเช่นกัน ขณะที่พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกผบ.ทบ.ที่เพิ่งนำคณะนายทหารชั้นนายพลที่ได้รับพระราชทานเลื่อนยศสูงขึ้นถวายสัตย์ปฏิญาณตน เบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ร.5 เพื่อย้ำถึงความจงรักภักดีปกป้องอธิปไตยเทิดทูนรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์จนกว่าชีวิตจะหาไม่ โดยได้พูดถึงกรณีดังกล่าวว่า ความคิดเราห้ามกันไม่ได้แต่ทุกอย่างก็เป็นไปตามกฎหมายบ้านเมืองมีขื่อมีแป ใครจะถืออะไรไปเพื่อไปที่พระบรมมหาราชวังให้ได้ก็บอกแล้วสถานที่นั้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าไปทำก็ต้องสนใจความรู้สึกหรือความศรัทธาความรักของคนไทยที่มีต่อสถานที่นั้นด้วยเป็นเรื่องของคนส่วนใหญ่ที่ต้องคิดว่าใครดีใครไม่ดีใครถูกใครผิด เรื่องนี้เป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญเรามีสถาบันหลักอยู่แล้วกฎหมายก็มีเราก็ต้องปกป้องคุ้มครองสถาบันหลักอยู่แล้วส่วนอยู่ในอำนาจหน้าที่ขอบเขตแค่ไหน เราก็ต้องทำตามขอบเขตหน้าที่นั้น ก็คงไม่มีใครคาดคิดเพราะถ้าคนดีคนปกติคงไม่ทำ เมื่อเร็วๆนี้ Facebook วชาราลิธานีได้โพสต์ข้อความรูปภาพการนัดรวมตัวกันของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าอดีตเสนาธิการร่วมกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณและกองทัพธรรมประกอบด้วยพลเรือเอกชัยสุวรรณภาพพลเอกชูเกียรติตันสุวัฒน์ดร.สนธิเตชานันท์หรือเรือตรีแซมดินเลิศบุตรโดยการนัดรวมตัวดังกล่าวมีขึ้นทุก2 เดือนครั้ง เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลถึงสถานการณ์บ้านเมืองทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตพร้อมทั้งรำลึกถึงการเคลื่อนไหวทางการเมืองในการเข้าร่วมขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรตั้งแต่ 4 สิงหาคม 2556 จนกระทั่งเกิดรัฐประหาร 22 พฤษภาคม 2557 และในตอนท้ายได้ย้ำถึงจุดยืนของอดีตคณะเสนาธิการร่วมโค่นระบอบทักษิณ โดยมีใจความสั้นๆว่าจะต่อสู้กับระบอบทักษิณไม่มีวันสิ้นสุดทั้งหมดนี้อาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้พลเอกประยุทธ์ที่เคยผ่านวิกฤตสำคัญของบ้านเมืองถึงกับยกบทพระราชนิพนธ์รัชกาลที่ 6 ไร้รักไร้ผลมาเตือนสติ และขอให้ช่วยกันนำพาบ้านเมืองไปสู่ความปลอดภัยสันติสุขอย่าให้เกิดวิกฤตการณ์อะไรต่างๆที่ทำให้ประเทศชาติเสียหายในวันครบรอบ 136 ปีสถาปนากระทรวงกลาโหมเมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมา เพราะนับจากนี้จะเข้าโหมดการเลือกตั้งอย่างเต็มรูปแบบภายหลังการเปิดรับสมัครสสแบ่งเขตปาร์ตี้ลิสต์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีผ่านพ้นไปแล้ว ส่วนสถานการณ์ทางการเมืองหลังเลือกตั้งใหญ่ 14 พฤษภาคม 2566 น่าจับตายิ่งนัก ขอขอบคุณข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจ โกงที่ดินเขากระโดงเวรกรรมทำงานนานแค่ไหนรัฐจะได้คืนอดีตผู้ว่ารฟท.ย้ำที่ดินเขากระโดงเป็นของการรถไฟ ต้องยึดคืนตามกฎหมายเตือนข้าราชการอย่าทำผิดกฎหมายเพื่อรับใช้ผู้มีอำนาจวีระชี้อิทธิพลบ้านใหญ่บุรีรัมย์สั่งยื้อคืนที่ 5,000 ไร่เขากระโดงให้การรถไฟจี้กรมที่ดินเร่งตรวจสอบสิทธิ์และเพิกถอนอดุลยันบ้านใหญ่บุรีรัมย์ต้องคืนที่ดิน 5,000 ไร่และเสียค่าปรับ วันที่ 7 เมษายน 2566 เวลา 11:30 น.ถึง 12:30 น.สภาที่ 3 ร่วมกับคณะกรรมการญาติวีรชนพฤษภา 35 จัดสภาที่ 3 Speak วาระประเทศไทยเรื่อง โกงที่ดินเขากระโดง เวรกรรมทำงาน นานแค่ไหนรัฐจะได้คืน มีการถ่ายทอดสดทาง Facebook Live สภาที่ 3 ผู้ร่วมอภิปรายโดย นายอดุลเขียวบริบูรณ์ ประธานคณะกรรมการญาติวีรชนพฤษภา 35 นายวีระสมความคิด ประธานเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน นายประภัสจงสงวน อดีตผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย ดำเนินรายการโดยนายอินแย้มบริบูรณ์ สมาพันธ์คนงานรถไฟไทย นายอดุลกล่าวว่าศาลฎีกาได้พิพากษาแล้วว่าที่ดินเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์จำนวน 5,000 กว่าไร่นั้น เป็นของการรถไฟ แต่ยังมีการยื้อโดยผู้เกี่ยวข้องไม่ดำเนินการตามหน้าที่ขณะที่หลายฝ่ายโดยเฉพาะสหภาพแรงงานการรถไฟต่อสู้เรียกร้องมานานและคนรถไฟโดนฟ้องร้องคดีปิดปาก จึงถือว่าเป็นการต่อสู้ยืดเยื้อที่เต็มไปด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตาเพื่อทวงคืนสมบัติของแผ่นดินคืนมาพร้อมกันนี้ขอให้ทุกฝ่ายหยุดทะเลาะกันและดำเนินการอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย โดยให้ผู้ครอบครองโดยมิชอบคืนที่ดินกลับมาเป็นของการรถไฟ และการรถไฟควรพิจารณาเรียกร้องค่าเสียหายจากการใช้ประโยชน์ที่ดินที่สูญเสียไปด้วย แต่อาจจะเจรจาโดยให้คู่กรณีได้สิทธิ์ในการเช่าพื้นที่ก่อนรายอื่นๆในอนาคต เนื่องจากได้พัฒนาพื้นที่ซึ่งครอบครองโดยผิดกฎหมายดังกล่าวให้เจริญมาพอสมควรแล้ว นายวีระกล่าวว่าที่ดินเขากระโดงซึ่งเป็นที่ของการรถไฟ เป็นที่ห่วงห้ามตามกฎหมายโดยห้ามครอบครองและห้ามโต้แย้งสิทธิใดๆ หากมีผู้ใดถือสิทธิ์และสิ่งปลูกสร้างของใครกรมที่ดินมีหน้าที่อย่างเดียวคือเพิกถอนและหากหน่วยงานใดไม่ดำเนินการก็ถือว่า ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ดังนั้นเพียงแค่อธิบดีกรมที่ดินแต่งตั้งกรรมการตรวจสอบโดยให้การรถไฟนำเอกสารยืนยันความเป็นเจ้าของและใครออกเอกสารสิทธิ์ทับที่ดินดังกล่าว แม้กรมที่ดินเคยออกเอกสารสิทธิ์ให้ก็สามารถเพิกถอนได้ และต้องดำเนินการกับคนในกรมที่ดินที่ออกเอกสารสิทธิ์ทับที่การรถไฟ เพื่อเอาผิดเพราะปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบด้วยจึงเชื่อว่าที่กรมที่ดินไม่ดำเนินการเพราะมีผู้มีอำนาจที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลไม่ให้ดำเนินการและหากทำอย่างจริงจังคนในกรมที่ดินเองก็จะเดือดร้อนถ้ามีใบสั่งทางการเมืองให้ทำอะไรหรือไม่ให้ทำอะไร หน่วยงานต่างๆที่อยู่ระดับล่างก็จะดำเนินการ พร้อมยกตัวอย่าง กรณีกรมที่ดินดำเนินเพิกถอนยึดคืนที่ดิน 2,111 ไร่ ของนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจ มารดานายธนาธรประธานคณะก้าวหน้า โดยไม่ต้องมีคำสั่งศาล มีเพียงคำสั่งรัฐมนตรีช่วยว่าการเท่านั้น ก็ทำได้ในไม่กี่วัน เนื่องจากนายธนาธรเป็นฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาล ดังนั้นหากเรื่องนี้ทำตรงไปตรงมาจะไม่ยาก แต่ที่ยากเพราะมีอำนาจรัฐและมีอิทธิพลเกี่ยวข้องกับบ้านใหญ่บุรีรัมย์ตระกูลชิดชอบ ซึ่งนายศักดิ์สยามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ควบคุมตรวจสอบและมีอำนาจลงโทษการรถไฟ ทั้งเป็นเครือญาติกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วย นายวีระกล่าวอีกว่า กรมที่ดินอ้างว่าได้เอกสารโดยชอบและการรถไฟไม่คิดคัดค้าน และยังชี้แนวให้กรมที่ดินขณะดำเนินการกระบวนการออกโฉนด ดังนั้น นายศักดิ์สยามจึงนำมาอ้างว่าโฉนดที่ดินเขากระโดงดังกล่าวได้มาโดยชอบด้วยกฎหมาย แต่ตนเชื่อว่ามีอิทธิพลบ้านใหญ่ที่สามารถให้ข้าราชการในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามความต้องการได้ แม้กระทั่งเปลี่ยนตัวบุคคลตำแหน่งสำคัญที่เกี่ยวข้องได้ด้วย พร้อมยกตัวอย่างนายประภัสที่เข้าร่วมการอภิปรายครั้งนี้ที่โดนปลดจากตำแหน่งผู้ว่าการรถไฟ เพราะมีความตรงไปตรงมาและเป็นฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลทหารหลังการรัฐประหาร แต่กรณีเขากระโดงข้าราชการกลับรับใช้ผู้มีอำนาจจึงเป็นเหมือนขนมจีนผสมน้ำยากรมที่ดินการรถไฟก็พอกัน มีคนชั่วคนเลวบางคน ที่อยู่ในกรมที่ดินและการรถไฟ ที่รับใช้ผู้มีอำนาจโดยมิชอบถ้าไม่มีอำนาจอิทธิพลมาเกี่ยวข้องจะไม่มีปัญหานายวีระกล่าว ด้านนายประภัสกล่าวว่าถ้าตระหนักการทำหน้าที่ตามกฎหมายกำหนดต้องพิจารณาด้วยว่าคำสั่งรัฐบาลหรือรัฐมนตรีนั้นก็ต้องชอบด้วยกฎหมายด้วยโดยมองว่าถ้าข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจไม่ไปเป็นเครื่องมือของฝ่ายการเมือง บ้านเมืองก็จะไม่วุ่นวายอย่างนี้ จึงต้องให้ข้าราชการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างตรงไปตรงมา และตระหนักว่าฝ่ายการเมืองเข้ามาตามวาระมีเวลาอยู่ในอำนาจเมื่อหมดอำนาจคดีอาจยังอยู่และจะถูกยกมาพิจารณาภายหลัง ซึ่งจะไม่สามารถช่วยข้าราชการที่เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องผิดกฎหมายได้ ยืนยันว่าทุกคนที่ยอมรับกรรมสิทธิ์ที่ดินเป็นของการรถไฟ ส่วนการรถไฟจะปล่อยเช่าหรือใช้ประโยชน์อย่างการที่ประชาชนธรรมดาหรือผู้มีรายได้น้อยเช่าอาศัยอยู่ควรคิดค่าเช่าในราคาถูกแต่ถ้าเป็นเอกชน หรือคนรวยก็คิดในอัตราที่สูงกว่าให้สมเหตุสมผล ซึ่งการรถไฟมีคณะกรรมการที่พิจารณาในเรื่องนี้อยู่แล้วนายประภาสกล่าวขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice Online ภูมิใจไทยวืดศาลยกเลิกคำสั่งแบนชูวิทย์พูดถึงกัญชาเพราะบอกทั้งประโยชน์และโทษอ้างความเห็นแพทย์ถือเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพประชาชน วันที่ 7 เมษายน 2566 รายงานข่าวจากศาลแพ่งแจ้งว่าศาลยกเลิกคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 4 เมษายนพรรคภูมิใจไทยเป็นโจทก์ยื่นฟ้องนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์จำเลยต่อศาลแพ่งเรื่องละเมิดเรียกค่าเสียหายในคดีหมายเลขดำที่พ1650/2566 และโจทก์ได้ยื่นคำร้องให้ศาลมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวในระหว่างพิจารณาเป็นกรณีฉุกเฉินเมื่อวันที่ 5 เมษายนห้ามมิให้จำเลยกล่าวให้ร้ายต่อโจทก์ในเรื่องเกี่ยวกับกัญชาซึ่งอันจะเกิดความเสียหายต่อโจทก์ในขณะที่ส่งสสสมัครรับเลือกตั้ง ศาลไต่สวนคำร้องและมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวโดยห้ามไม่ให้จำเลยกล่าวหรือแสดงการกระทำด้วยวิธีใดๆเฉพาะเรื่องกัญชาที่เกี่ยวข้องกับโจทก์ในระหว่างพิจารณาจนกว่าจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่น เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเสียหายที่โจทก์อาจได้รับต่อไป ต่อมาเมื่อวันที่ 7 เมษายนจำเลยยื่นคำร้องต่อศาลให้ยกเลิกคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวในระหว่างพิจารณาศาลไต่สวนและพิจารณาคำร้องของจำเลยแล้วจึงมีคำสั่งดังนี้พิเคราะห์แล้วเห็นว่าทางไต่สวนของจำเลยได้ความว่าจำเลยได้กล่าวหรือแสดงความเห็นในเรื่องของกัญชาเป็นการทั่วไปโดยกล่าวถึงประโยชน์และโทษของกัญชารวมอยู่ด้วย ซึ่งการกล่าวของจำเลยได้กล่าวตามความเห็นสมาคมจิตแพทย์แห่งประเทศไทย คำเสนอของราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทย เรื่องกัญชาข้อเสนอคณะแพทย์เกี่ยวกับนโยบายกัญชาของประเทศไทย และข้อห่วงใยของเลขาธิการองค์กรของผู้บริโภคเอกสารหมายเลขล.1 ถึงล.4 จำเลยไม่ได้กล่าวหรือแสดงความคิดเห็นถึงโจทก์เป็นการเฉพาะแต่เพียงอย่างเดียว การกล่าวหรือแสดงความเห็นของจำเลยในเรื่องของกัญชาทำให้ประชาชนรับทราบถึงประโยชน์และโทษของกัญชา จึงได้ถือว่าเป็นประโยชน์แก่สุขภาพของประชาชนเป็นส่วนมากกรณีจึงมีเหตุยกเลิกคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวระหว่างพิจารณาลงวันที่ 5 เมษายน 2566 อันหนึ่งในวันเดียวกัน โจทยื่นคำร้องขอให้บังคับจำเลยปฏิบัติตามคำสั่งขอคุ้มครองชั่วคราว เมื่อศาลมีคำสั่งเพิกถอนการคุ้มครองชั่วคราวในระหว่างพิจารณา จึงไม่มีเหตุที่จะบังคับตามคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice Online เสรีพิสุทธิ์ลั่นอยากยุบกกต.ทิ้งทำงานไม่เป็นประโยชน์ไม่กล้าตรวจสอบทุจริตจี้กกต.ประชาสัมพันธ์วันเลือกตั้ง 14 พฤษภาคมให้ประชาชนตื่นตัว เวลา 10 นาฬิกาที่ตลาดน้ำตลิ่งชันพรรคเสรีรวมไทยนำโดยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยพร้อมพันตำรวจโทวันไขฟักเอียงผู้สมัครสสกทมเขต 31 ลงพื้นที่หาเสียงประชาชนและผู้ค้าในตลาดให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น จากนั้นเดินทางลงพื้นที่หาเสียงต่อที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมตลาดกรีนวิวสาย 2 ตลาดวัดประดู่ เสรีพิสุทธิ์กล่าวว่าเมื่อเทียบกับการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาพรรคเสรีรวมไทยมีกระแสตอบรับดีขึ้นเรื่อยๆประชาชนให้ความสนใจกับแต่ละนโยบายที่พรรคนำเสนอ แม้ยังไม่สามารถประเมินได้เป็นที่แน่ชัดได้ว่าจะได้สสกี่ที่นั่งแต่เชื่อว่าผลงานตลอด 4 ปีที่ผ่านมาของพรรค ทำให้ประชาชนมีความเชื่อมั่น จึงคาดหวังว่าจะได้คะแนนเสียงเพิ่มขึ้น เมื่อถามว่าประชาชนสามารถจดจำหมายเลขของผู้สมัครสส และหมายเลขพรรคการเมืองได้ดีแล้วหรือไม่ นายเสรีพิสุทธิ์ระบุว่าประชาชนอาจจะจำได้ในวันที่มีการลงพื้นที่หาเสียงแต่วันต่อไปพวกเขาอาจจะลืมแล้ว พรรคจึงพยายามรณรงค์ประชาสัมพันธ์เรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เพราะมองว่ากติกาบัตรเลือกตั้ง2ใบเช่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเอื้อให้มีการทุจริต เมื่อให้ประเมินถึงการทำงานของกกต.ในฐานะหน่วยงานผู้รับผิดชอบเรื่องการจัดการเลือกตั้งนายเสรีพิสุทธิ์บอกว่าอยากยุบทิ้งเพราะ4 ปีที่ผ่านมาทำให้รับทราบได้ว่า กกต.ทำงานอย่างไรส่วนตัวเห็นว่ายังมีความจำเป็นที่จะต้องมีกกต.ส่วนกลางอยู่ แต่โครงสร้างการทำงานซึ่งเป็นการแต่งตั้งบุคคลขึ้นมาดำรงตำแหน่งเช่นนี้ใช้ไม่ได้ อีกทั้งการมีกกต.ระดับจังหวัดจะไม่มีประโยชน์หากไม่มีความกล้าที่จะดำเนินการสืบสวนสอบสวนกรณีทุจริตต่างๆนอกจากนี้นายเสรีพิสุทธิ์กล่าวด้วยว่าประชาชนยังไม่ค่อยรู้กันว่าการเลือกตั้งกำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ ซึ่งเป็นหน้าที่ของกกต.ที่จะต้องประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนรับทราบ อย่าปล่อยเงียบ แล้วเปิดช่องให้มีการทุจริตเลือกตั้งได้ มิฉะนั้นจะก่อให้เกิดความเสียหาย ผลการเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรม ขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice Online ได้เบอร์ 3 แล้วก็ต้องชู 3 นิ้ว ทนายแจมผู้สมัครสสกรุงเทพเขต 11 พรรคก้าวไกล แจ้งหลังตำรวจขออย่าชู 3 นิ้ว อ้างเขตพระราชฐาน ยืนยันสิทธิรณรงค์หาเสียง เผยเสียงตอบรับดี แม้แต่ทหารยังชู 3 นิ้ว หนุนนโยบายก้าวไกลปฏิรูปกองทัพ จากกรณีที่ศศินันท์ ธรรมนิธินันท์หรือทนายแจม ผู้สมัครสสกรุงเทพเขต 11 เขตสายไหม ยกเว้นแขวงอเงิน เบอร์ 3 โพสต์ภาพขณะลงพื้นที่หาเสียง บริเวณแยกกรมควบคุมการปฏิบัติทางอากาศคปอ.โดยระบุข้อความว่า พี่ตำรวจที่อยู่ในป้อมบอกน้องในทีมว่า ขอความร่วมมือผู้สมัครไม่ให้ชู 3 นิ้วเพราะเป็นเขตทหารและเขตพระราชฐาน ก็ขออภัยจริงๆ พอดีจับได้เบอร์ 3 ค่ะ ศศินันท์กล่าวว่า เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นระหว่างที่ตนปราศัยหาเสียงพร้อมชู 3 นิ้ว เพื่อสื่อถึงเบอร์ 3 มีตำรวจนายหนึ่งที่ปฏิบัติหน้าที่ภายในป้อมตำรวจแยกคปอ.ได้ขอความร่วมมือผ่านทางทีมงานของตนว่าไม่อยากให้ชู 3 นิ้วเพราะพื้นที่บริเวณนั้นเป็นเขตพระราชฐาน อาจถูกตีความหมายว่าเกี่ยวข้องกับการชุมนุม อีกทั้งอ้างว่าตนไม่ได้ขออนุญาตใช้พื้นที่ อย่างไรก็ตามตนยืนยันว่าสี่แยกคปอ.เป็นพื้นที่สาธารณะ การใช้พื้นที่ดังกล่าวไม่ได้รบกวนเบียดบังสิทธิใคร เป็นการใช้สิทธิทางการเมืองในการรณรงค์หาเสียง ถึงอย่างนั้นตนไม่ต้องการให้สถานการณ์ตึงเครียด และเข้าใจว่าตำรวจคนดังกล่าวเป็นระดับปฏิบัติการ อาจมีความกังวลเกี่ยวกับประเด็นทางการเมือง จึงเข้าไปพูดคุยและชี้แจงว่าที่ต้องชู 3 นิ้วเพราะได้เบอร์ 3 จริงๆ ซึ่งเหตุการณ์ก็ผ่านพ้นไปด้วยดี ศศินันท์กล่าวเพิ่มเติมว่า แยกคปอ.เป็นพื้นที่ที่ระยะเวลาติดไฟแดงค่อนข้างนาน เมื่อเทียบกับแยกอื่นๆ ทำให้มีเวลาแนะนำตัวและสื่อสารนโยบายต่อประชาชนอย่างเต็มที่ ที่ผ่านมาประชาชนให้การตอบรับดี บางคนอยู่ในรถก็เปิดกระจกฟังเรา บางคนถ่ายคลิป บางคนชู 3 นิ้วให้กำลังใจ รวมถึงเจ้าหน้าที่ทหารที่เดินทางผ่านบริเวณนั้นเพื่อไปทำงาน ก็ชู3นิ้วด้วย ทหารบางคนเมื่อทราบข่าวว่าตนถูกขอความร่วมมือไม่ให้ชู3นิ้ว ก็ส่งข้อความมาให้กำลังใจ บอกว่าพวกเขาสนับสนุนนโยบายพรรคก้าวไกลในการปฏิรูปกองทัพ โดยเฉพาะการเพิ่มความคุ้มครองแก่ทหารชั้นผู้น้อยใน3ด้านคือ สิทธิมนุษยชน สวัสดิการ และความก้าวหน้าทางอาชีพ เพราะเชื่อว่านโยบายดังกล่าวจะทำให้คุณภาพชีวิตของทหารชั้นผู้น้อยดีขึ้น ซึ่งจะส่งผลดีต่อการปฏิบัติภารกิจของกองทัพในภาพรวมด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice Online คำประกาศรวมไทยสร้างชาติสะเทือนพันธมิตรประยุทธ์ คำปราศัยบนเวทีใหญ่ของนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค ณ สวนป่าเบญจกิติ ในกลางมหานครกรุงเทพ เมื่อตอนค่ำของวันศุกร์ที่ 7 เมษายน ทรงความหมายเป็นอย่างสูง เหมือนกับเป็นจุดตัดอย่างแหลมคมกับพรรครวมไทยสร้างชาติ ขณะเดียวกันก็จะกลายเป็นระเบิดในทางการเมือง ในเมื่อจุดเน้นอย่างสำคัญสุดยอดอยู่ที่ ประเทศไทยมีไว้เพื่อคนรักชาติ มีสถาบันกษัตริย์เป็นหลักชัย ถ้าไม่ชอบคุณไม่มีสิทธิ์เปลี่ยน เชิญไปอยู่ที่อื่นได้เลย ประเทศไทยต้องเป็นแบบนี้ตลอดไป ยิ่งกว่านั้นยังประกาศหนักแน่นจริงจัง ถ้าพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นรัฐบาล เราจะจัดการกับพวกชังชาติ จัดการกับพวกล้มสถาบันโดยเด็ดขาด ความหมายไม่ได้อยู่ที่ว่านายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคปราศัยในฐานะหัวหน้าพรรคเหมือนกับกำหนดแนวทางให้กับบรรดาผู้สมัครสส ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร แต่จากสถานะและคำประกาศเท่ากับเป็นแนวทางของพรรครวมไทยสร้างชาติในการต่อสู้ทางการเมืองต่อสู้เพื่อเอาชนะต่อสู้เพื่อจะได้เป็นรัฐบาล คำประกาศในลักษณะนี้ไม่ได้เป็นของใหม่ ตรงกันข้าม ก่อนหน้านี้นายพงษ์พัฒน์วชิระบรรจงได้เคยประกาศมาแล้วในห้วงแห่งการรับรางวัลสำคัญในวงการบันเทิงไทยเพียงแต่ณวันนี้นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคได้นำมาตอกย้ำยืนยันอีกครั้งในฐานะพรรคการเมือง คล้ายกับเป็นการส่งสัญญาณเตือนไปยังกลุ่มที่ถูกเรียกขานว่าเป็นพวกชังชาติคล้ายกับแสดงเป้าหมายว่าเป็นพรรคการเมืองส่วนหนึ่งในกลุ่มพรรคฝ่ายค้าน ตอกย้ำให้เห็นแนวทางการต่อสู้ซึ่งเป็นต้นตอแห่งปัญหาและความขัดแย้งตั้งแต่ก่อรัฐประหารเมื่อเดือนกันยายน 2549 และดำรงอยู่อย่างเด่นชัดหลังรัฐประหารเดือนพฤษภาคม 2557 เป็นภารกิจที่พรรครวมไทยสร้างชาติรับมาเป็นนโยบาย เป็นแนวทางและเป็นหมัดเด็ดในการเอาชนะทางการเมือง เป้าหมายเฉพาะหน้าอาจเป็นการเอาชนะพรรคเพื่อไทย เอาชนะพรรคก้าวไกล และเป็นแนวทางที่ซึมซ่านอยู่อย่างต่อเนื่องของรัฐบาลหลังรัฐประหาร หลังการเลือกตั้ง 2562 แนวทางนี้จึงไม่ได้มีผลกระทบต่อฝ่ายค้านเท่านั้น แต่หากจะเป็นการต่อสู้เพื่อแย่งชิงการนำระหว่างพันธมิตรที่เคยร่วมอยู่ในรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา เท่ากับเป็นการเข้าไปแย่งส่วนแบ่งภายในตะกร้าเดียวกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ